กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆครับ นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องมรดกพระเครื่องด้วยนะครับพี่นะครับ สมาชิกใหม่นะครับ แอดไลน์ได้เลยนะครับ ด้านล่างคอมเมนต์นะครับ ผมจะปักหมุดนะครับ ลิงก์ไลน์นะครับ คลิกที่ลิงก์นั้นได้เลยนะครับ นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ นะครับ วันนี้ก็ได้ เหมารอบเช้ามานะครับ พี่นะครับ เพิ่งกลับถึงบ้านนะครับ มีพระหลากหลายรายการเลยนะครับ พี่วันนี้นะครับ พระหน้าใหม่นะครับพี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายการแรกกันเลยนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ ID Line ด้านล่างคอมเมนต์นะครับ พี่ด้านล่างคอมเมนต์นะครับ หรือจะแอดไลน์ ID นะครับ 096 นะครับ 7240203 นะครับ หรือ จะโทรศัพท์นะครับ 096 902 6829 นะครับพี่ๆนะครับ อันนี้รายการที่1นะครับ พี่รายการที่1นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับ แต่กุที่วัดขวางนะครับ พิมพ์ฐานสูงนะครับ แบบนี้นะครับ หลวงพ่อเงินวัดขวางนะครับ นี่นะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับพี่ นะครับ เป็นพระหลวงพ่อเงินวัดขวางนะครับ พิมพ์ฐานสูงนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ สนิมหยกขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นพระเก่านะครับ แต่กุที่วัดขวางนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานได้จัดสร้างไว้นะครับ แล้วนำมาบรรจุกุที่วัดขวางนะครับ นี่นะครับ เป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ หลวงพ่อเงินวัดขวางนะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ แบบนี้นะครับ สนิมหยกขึ้นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ พี่ นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ พระดีนะครับ ปีลึกนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับปลุกเสกนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ พี่นะครับ เป็นพระออกที่วัดขวางนะครับ แบบนี้นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ ต่อมานะครับ พี่ต่อมานะครับ เป็นรายการที่2นะครับ พี่เป็นเหรียญโสรสมงคลนะครับ มีรอยจานนะครับ พี่เป็นพระบ้านพี่ๆท่านไหนนะครับ นี่นะครับ ออกปี19นะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่นะครับ วัดถือน้ำนะครับพี่ FC ครับนี่นะครับ เขียนว่าวัดถือน้ำนะครับ นี่นะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ วัดศรีสวรรค์ นะครับ FC ท่านไหนอยู่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ติดต่อสอบถาม ได้เลยนะครับ พี่องค์นี้นะครับ เป็น พระจังหวัดนครสวรรค์นะครับ พระของผมมีหลากหลายรายการนะครับ พี่หลากหลายรายการนะครับ ดูนะครับ คมๆนะครับจีวรคมๆนะครับนี่นะครับ มีรอยจานนะครับคมๆนะครับนี่นะครับ กระแสผิวไฟขึ้นอย่างนี้เลยครับพี่นี่นะครับ นี่นะครับมีรอยจานนะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญโสรสมงคลนะครับพี่นี่นะครับเป็นเกจิ จังหวัดนครสวรรค์นะครับพร้อมรอยจานทั้งเหรียญเลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญเก่านะครับ หลวงพ่อห้องหรือเปล่าพี่หลวงพ่อห้องอะไรสักหลวงพ่ออะไรลืมกัน หลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะพี่นะแบบนี้นะเดือดเดือดแบบนี้เลยนะพี่ วัดช่องลมมาพี่หลวงพ่ออะไรนะ หลวงพ่อห้องป่ะพี่ ไม่แน่ใจนะครับ ขออภัยนะครับพี่ๆนี่นะครับ นี่ครับเนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่ นะครับเนื้อเก่าๆเลยนะครับมียันนะครับ มียันอยู่4ตัวนะครับด้านบนนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะพี่นะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับดูเนื้อนะครับการหล่อนะครับ นี่นะครับเดือดเดือดนะครับเนื้อจะเดือดเดือดเพราะว่าต้องหลอมทองเหลืองเก่านะครับ นี่นะครับเนื้อก็จะเดือดเดือดประมาณนี้เลยนะครับพี่นะครับนี่ครับ ด้านล่างก็มีการตัดช่อนะครับตัดช่อนะครับแบบนี้เลยนะครับ เป็น เหรียญหล่อช่อนะครับ นี่นะครับด้านข้างนะครับมีการแต่งตะไบนะครับ แต่งตะไบเก่าๆเลยนะครับเนื้อเดือดๆอย่างนี้นะครับเกิดจากความร้อนนะครับ ที่หลอมโลหะนะครับหลอมทองเหลืองหลอมโลหะนะครับ หลอมแล้วก็หล่อเป็นเหรียญขึ้นมานะครับพี่หล่อเป็นเหรียญ นะครับแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับพี่ รายการที่4นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่แต่ว่าองค์นี้ จะมีความเอียงนะครับเอียงไปทางด้านขวานะครับมาทางนิ้วชี้ของผมนะครับพี่ดูนะครับลองสังเกตนะครับ นี่นะครับพระจะเอียงมาทางขวานะครับ แล้วพระจะเหมือนว่า เปื้อนขมิ้นนะพี่นะน่าจะเปื้อนขมิ้นมานะครับ เพราะว่า คนสมัยก่อนนะพี่นะเขามีความเชื่อว่า ถ้าพระสมเด็จเนี่ย ต้องโดนขมิ้นนะพี่นะคือเหมือนว่าต้องลองขมิ้น นะครับต้องลองขมิ้นมา ถ้าเกิดขมิ้นเปลี่ยนสีแสดงว่า เป็นของปลอมนะพี่นะ โบราณเขาบอกมาอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะจริงหรือไม่จริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าความเก่าอ่ะ เราดูกันได้เลยนะครับพี่แบบนี้นะครับเก่าๆเนื้อแก่งๆนะครับ หนึกนุ่มแบบนี้เลยนะครับพี่นี่นะครับมีเม็ดมวลสาร ครบถ้วนนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับมีเม็ดมวลสารแห้งๆเลยนะครับด้านข้างนะครับ มีการหดตัวยุบตัวนะครับ นี่นะครับมีรอยปูไต่หรือว่ารอยหนอนด้นอะไรนี่นะครับนี่ เห็นนะครับเป็นเส้นๆเส้นๆนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับมีการแตก ไม่ใช่แตกหักนะครับ คือว่าผิวความแห้งนะครับ เกิดจากความแห้งความเก่าของเนื้อพระนะครับ นี่นะครับพี่นี่นะครับ นี่นะครับ มีเม็ดมวลสารนะครับ เห็นไหมครับนี่ นี่นะครับ นี่ครับแห้งๆเลยนะครับ พี่ๆนะครับ พระน่าจะ ผมว่าน่าจะเขาจะโดนขมิ้นมาหรือว่าเขาอะไรผมไม่แน่ใจนะแต่ว่า เป็นสีขมิ้นแน่นอนพี่แบบนี้นะครับ เหลืองๆนะครับ นะครับ เป็นสีขมิ้นนะครับ นี่นะครับ เก่านะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ดูเนื้อนะครับ พี่นี่ หนึกนุ่มนะครับ ด้านในนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามานะครับ องค์นี้นะครับ สวยนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ วัดระฆังนะครับ พี่นี่นะครับ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังเนาะจะเอียงๆหน่อยนะพี่เนาะองค์นี้นะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ พี่ พี่ๆท่านไหนนะครับ ที่ชอบสมเด็จนะครับ ต่อมานะครับ ก็เป็น หลวงพ่อโสธรนะครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ พี่หลวงพ่อโสธรนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อโสธร ปี 2500 นะครับ เป็นรูปหล่อปั๊มนะครับ หลวงพ่อโสธรปี 2500 นะครับ เก่าๆเดิมๆบ้านๆเลยนะครับ พี่วันนี้นะครับ พระบ้านทั่วๆไปนะครับ EP ที่ 70 นะครับ พี่ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องมรดกพระเครื่องด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ID Line นะครับ 0967240203 นะครับ เบอร์โทร 0969026829 นะครับ รูปหล่อองค์นี้เป็นรูปหล่อปั๊มนะครับ หลวงพ่อโสธรปี 2500 นะครับพี่ นะครับ ลมดำเดิมๆเลยนะครับพี่นะครับ สนใจติดต่อเลยนะครับพี่ นะครับ หลังจากที่คลิปออกไปแล้วนะครับ ต้องรีบติดต่อเข้ามานะครับ เพราะว่ามีสมาชิกเยอะนะครับ 2,000 กว่าคนนะครับ ที่ เห็นพร้อมพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ เห็นพร้อมพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็จะ พลาดนะครับ พี่ๆท่านไหนที่ช้าก็จะพลาดนะครับพี่นะครับ ต่อมานะครับเป็น พระดินนะพี่นะพระดินนั่งแบบนี้เลยนะครับ พระดินนั่งนะครับพระดินนั่งเก่าๆเลยนะครับ พี่เป็นเนื้อ น่าจะเป็นเนื้อผงคุกลักนะพี่นะนี่เนื้อผงคุกลักนะครับ นี่นะครับ มีรอยจานรอยเขียนอะไรตามเนื้อพระด้านหลังพระนะครับ พี่แบบนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ เป็นพระแบบนี้เลยครับ มีกิ่งนะพี่นะ เป็นพระมีกิ่งนะครับพี่ นี่นะครับ เดิมๆน่าจะเป็นพระกุนะพี่นะน่าจะเป็นพระกุนะเพราะว่ามีเศษดินเศษอะไรติดมาด้วยนะพี่นะนี่ ตามซอกๆนะครับแบบนี้เลยนะครับพี่นะครับ ต่อมานะครับวันนี้ผมจะอธิบายเยอะหน่อยนะครับพี่ นะครับค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันไปค่อยๆชมกันไปนะครับ FC นะครับ ต่อมาก็เป็นพระสมเด็จขุดสะนะครับ เป็นพระสมเด็จขุดสะนะครับนี่นะครับดูเนื้อนะครับพี่นี่ เนื้อโคตรมันเลยนะพี่นะเนื้อมันเนื้อจัดนะครับนี่นะครับ เนื้อมันแล้วเนื้อจัดนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับ เป็นพระสมเด็จหลวงปู่เผือกนะครับพี่พระสมเด็จหลวงปู่เผือกนะครับดูนะครับ ดูเนื้อนะครับ FC นี่ เนื้อมันมากนะพี่นะเนื้อมันและเนื้อจัดมากเลยนะครับ นี่นะครับเนื้อมันและเนื้อจัดดูด้านหลังได้เลยนะครับนี่ครับ เนื้อมันและจัดมากเลยนะครับองค์นี้นะครับ ต่อมานะครับ เป็นพระซุ้มกอนะครับพี่ไม่ใช่นะพี่เดี๋ยวนะ เป็นพระ หลวงพ่อปานนะพี่ขออภัยนะครับ เป็นพระหลวงพ่อปานนะครับพี่ ขออภัยนะครับเมื่อกี้เรียกผิดนะครับ เป็นพระหลวงพ่อปานนะครับวัดบางนมโคนะครับพี่ นะครับ เป็นพระหลวงพ่อปานวัดบางนมโคพิมพ์ขี่ไก่นะครับพี่ นะครับแบบนี้เลยนะครับอุดผงแบบนี้นะครับพี่อุดผงนะครับ มีลงรักมานะครับพี่มีลงรักเก่าๆมาเลยนะครับพี่องค์นี้นะครับ ด้านหลังนะครับมีการ แทงผงนะครับผิดนะครับนี่ครับมีก็จะมี นี่นะครับแบบว่าแทงผงผิดนะครับ แทงแล้วด้านหลังมันเปิดนะครับเขาก็เลยแทงใหม่นะพี่นะน่า สมมุติฐานน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับพี่สมมุติเอานะครับ นี่ครับเพราะว่ามี ผงพุทธคุณปิ้นมาด้านหลังนะครับเป็น แท่งมาอย่างนี้นะครับแล้วเขาน่าจะแทงใหม่นะครับพี่ นี่นะครับสวยงามนะครับพี่นี่นะครับน่าจะลงรักเก่าๆมาเลยนะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี้ไก่นะครับ วัดบางนมโคนะครับพี่ ต่อมานะครับ เป็นพระปิดตานะครับพี่พระปิดตาเก่าๆเลยนะครับพี่ นี่นะครับ นี่เป็นพระปิดตาเก่าๆเนื้อ เป็นผุดเป็นผุดอย่างนี้เลยนะครับพี่นี่นะครับเนื้อเหมือนแบบว่าเกล็ดงูนะพี่นะ เป็นคล้ายๆเกล็ดงูเลยนะพี่ ไม่รู้ว่าปิดตาที่ไหนนะพี่เนี่ย พี่ดูนะ เป็นเหมือนเกล็ดงูเลยนะพี่นะ นี่ความเก่าเลยนะพี่นะเป็นเนื้อออก เป็นเนื้อสำริดเงินหรือไงนะพี่นะเนี่ยมันสีเงินเลยนะด้านหน้าเนี่ยนี่พี่ นี่เป็นปิดตานะครับ ไม่รู้ที่นะพี่แต่ว่าเก่านะแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับพี่ ต่อมานะครับ เป็นหลวงพ่อกวยนะครับ พี่หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญสีกลมนะครับ เหรียญกลมนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญกลมเนื้ออัลปาก้านะครับ แล้วก็มีเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับ ตามพื้นเหรียญนะครับ พี่ นี่นะครับ ความเก่านะครับของเนื้อนะครับ พิจารณาด้วยภาพเลยนะครับ พี่นี่นะครับ ความเก่าของเนื้อโลหะนะครับทองเหลืองเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ความเก่าของเนื้ออัลปาก้านะครับ ดูนะครับ สมาชิก FC ครับ นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ID Line 0967240203 นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0969026829 นะครับพี่ ต่อมานะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อ 2459 นะครับ นี่นะครับ เหรียญหล่อเก่ามากเลยนะพี่องค์นี้นะ นี่ เหรียญหล่อเก่าๆเลยนะพี่ นี่พี่ๆท่านไหนนะครับ มีความรู้นะครับ ก็มาสอบถามผมได้เลยนะครับ แบ่งปันนะครับ ผมก็ไม่รู้นะพี่ว่าเป็นพระที่ไหนนะครับ แต่เป็นพระเก่านะพี่นะแบบนี้นะ เพราะว่าสมัยนี้ต้องเป็นพระปั๊มนะพี่นะ อันนี้เป็นพระหล่อโบราณนะครับ พี่ เป็นพระหล่อโบราณเก่าๆเลยนะครับ พี่นี่นะครับ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นหล่อโบราณเก่าๆนะครับ เนื้อเก่ามากเลยนะพี่องค์นี้นะนี่ ต่อมานะครับพี่ ต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ พี่ องค์นี้นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ ปี08นะครับ องค์นี้นะครับ นี่ น่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่นะ น่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ พี่นี่นะครับ คมๆเลยครับพี่ดูตาช้างนะครับ ดูเส้นจีวรเส้นมือท่านนะพี่นะ นี่นะครับ คมมากเลยนะพี่นี่ นี่ สวยมากคมมากเลยนะพี่ นี่ สวยมากคมมากน่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่นะ แบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ พี่ต่อมานะครับ เป็นพระสมเด็จปกโพนะครับ พระสมเด็จปกโพองค์หนามากเลยนะพี่นะ เป็นของหลวงปู่โต๊ะนะครับ พี่เป็นพระสมเด็จปกโพนะครับ เนื้อผงใบลานนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ พี่นี่นะครับ นี่ครับ เดิมๆบ้านๆเลยนะครับ พี่เดิมๆบ้านๆเลยนะครับ นี่นะครับ มีรอยตัดนะครับ นี่ครับ เป็นของหลวงปู่โต๊ะนะครับ พี่หลวงปู่โต๊ะนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับ เป็นพระสมเด็จ น่าจะเป็นพิมพ์เจดีนะพี่นะ น่าจะเป็นพิมพ์เจดีนะครับ ผมก็ไม่ค่อยแม่นพิมพ์นะครับ พี่ๆต้อง ดูกันเอานะครับ พี่นะครับ ผมดูให้ความเก่านะครับ แบบนี้เลยนะครับ พี่ นะครับ มีกะความเก่าไข่ขึ้นนะครับ แบบนี้เลยครับ เนื้อเน่าๆเลยนะครับ พี่นี่นะครับ เป็นพิมพ์เจดีนะพี่นะ ผมเรียกว่าพิมพ์เจดีนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นพิมพ์เจดีนะครับ เก่ามากเลยนะพี่ดูนะครับ ด้านบนนะครับ มีเนื้อเน่านะครับ มีไข่ขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ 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 สวยเลยนะพี่นะ องค์นี้นะ นี่นะครับ นี่นะครับ เนื้อเน่ามากนะครับ พี่องค์นี้นะครับ นะครับ เนื้อสมเด็จมีหลายโซนนะครับ ถ้าเป็นของบางขุนพรหมนี่เนื้อจะแบบนี้เลยนะพี่ แห้งๆเก่าๆ บางองค์ก็จะหนึกนุ่มนะครับ พี่หนึกนุ่ม แล้วก็มีหลายโซนนะครับ แก่น้ำมันตังอิ้วมั่งนะครับ แก่ปูนเปลือกหอยก็แล้วแต่นะครับ ส่วนผสมในแต่ละครั้งไปนะครับ พี่นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นพิมพ์เจดีนะครับ วัดบางขุนพรหมนะครับ พี่ ต่อมานะครับ ก็เป็นเหรียญเก่านะพี่นะ องค์นี้นะ เป็นพระครูลุ่งนะครับ พี่นะครับ พระครูลุ่ง 2484 นะครับ พระครูลุ่ง 2484 นะครับ องค์นี้นะครับ เก่าๆเลยนะพี่นะ เป็นเนื้อทองแดงเก่าๆเลยนะพี่ดูตาหลวงพ่อดิเนี่ยลึกๆเลยนะพี่นะนี่ เก่ามากเลยนะพี่เหรียญนี้นะครับ เก่ามากเลยนะครับ นี่ครับ สนิมขึ้นด้านล่างเลยนะพี่นี่พระครูลุ่งนะพี่นะนะครับ เดิมๆบ้านๆเลยนะพี่นะนี่ ด้านหลังนะครับ เหรียญผ่านการใช้นะพี่ดูนี่ด้านข้างนี่กระแสการปั๊มโลหะนี่พี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เป็นขึ้นเป็นวิ่งเป็นเสี้ยนเป็นเสี้ยนเลยตามขอบเหรียญนี่พี่นี่พี่ดูนี่ นี่2484นะครับ เป็นเหรียญพระครูลุ่งนะครับ วัดท่ากระบือนะครับ ต่อมานะครับ เจ้าของบอกว่าเป็นพระสมเด็จตัดชิดนะครับ เป็นพระสมเด็จตัดชิดนะครับ เป็นของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ พี่เป็นของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ แบบนี้นะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับ พี่นี่นะครับ เป็นเนื้อระฆังนะครับ เป็นเนื้อระฆังนะครับ นี่นะครับ เป็นของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ นี่นะครับ นี่ด้านข้างมีรอยตะไบนะพี่นะ ตะไบนะครับ ตะไบพระออกนะครับ ตะไบเอานะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะครับ พี่ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ มีรอยตะไบเอานะครับ พี่ตะไบฝนพระเอานะครับ นี่นะครับ เก่าๆเลยนะพี่นะ เป็นสมเด็จจิ๋วนะพี่นะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ นะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเป็นเนื้อระฆังนะครับ นี่เลยนะครับ ต่อมาก็เป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะครับเป็นเครื่องรางของขลังนะครับ ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พี่นะครับ เป็นเต่าพญาเต่าเรือนพญาเต่าเรือนนะครับ พี่ เป็นของวัดบางคลานนะครับ พี่องค์นี้นะครับ เป็นพญาเต่าเรือนนะครับ โชคลาภนะครับ แบบนี้เลยนะครับ พี่นี่นะครับ มีไว้ ติดตัวนะครับ ดีมากเลยนะครับ พี่แบบนี้นะครับ เต่านะครับ เป็นพระเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ มีแต่เดินหน้าอย่างเดียวนะครับ พี่มีแต่เดินหน้านะครับ เต่านะครับ เป็นเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พี่ เป็นพญาเต่าเรือนนะครับพญาเต่าเรือนนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจไว้ติดตัว หรือว่าค้าขายนะครับนำไปใส่ตะกร้าใน ตะกร้าเงินนะครับ ที่เราค้าขายนะครับ ก็ เพิ่ม เป็นความสิริมงคลแก่ตัวท่านนะครับ ต่อมานะครับพี่ ก็เป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ พี่องค์นี้นะครับ ท้าวเวสสุวรรณเนื้อตะกั่วนะครับ องค์นี้นะครับ พี่ สวยมากเลยนะพี่นะ ผมบอกเลย องค์นี้นะคมชัดมากเลยองค์นี้นะ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะพี่นะ องค์นี้ก็เป็นเรื่อง ของโชคลาภนะครับ นี่นะครับท้าวเวสสุ